สวัสดีครับทุกคน คุณกำลังรับฟังช่อง Lexplain it เพราะโลกเต็มไปด้วยคำถาม เรามาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันกับ Lexplain it.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเล็ก Lexplain it วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวชีวิตตอนที่เรียนป.เอกที่ออสเตรเลียให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าก่อนที่จะมาเรียนป.เอกเนี่ย เราไปทำอะไรมาเราทำอาชีพอะไรทำไมถึงได้ทุนเรียนป.เอกโดยความสามารถส่วนตัวอะไรประมาณนี้ แต่คลิปนี้ที่จะมาเล่าอ่ะโดยหัวข้อที่จะมาเล่าในวันนี้ก็คือว่า เธอรู้หรือไม่ว่า เราอ่ะเปลี่ยนอาจารย์มาสามคนในระหว่างเรียนป.เอก
และทำยังไงถึงรู้จักกับอาจารย์คนแรก
ที่เปลี่ยนอาจารย์คนเอ่อที่รู้จักอาจารย์คนแรกใช่ไหม
ใช่ รู้จักกับอาจารย์คนแรก
รู้จักอาจารย์คนแรกก็คือว่าตอนนั้นอ่ะที่อยู่กรมวิทย์อ่ะมันไม่มีอะไรทำ
เฮ้ยไม่มีเลยทำได้ยังไง
เออเออมันมีอะไรทำเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไม่ได้งานทำ
เดี๋ยวก็ไม่ได้เลื่อนขั้นหรอก
<laughs> คือเออเออมันมีมันมีงานทำแต่ว่าคือตอนนั้นมันเป็นโคมันเป็นช่วงโควิดพอเป็นช่วงโควิดใช่ไหมเราก็หาก็คือทำงานแหละไม่ใช่ไม่ทำงานแต่ตอนนั้นอ่ะก็คือ อ่าหว่านอีเมลไปหาอาจารย์ต่างๆทั่วโลกเพื่อที่จะหา offer คือการคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเรียนป.เอกอ่ะคือแกจะต้องได้ offer offer ก็คือเป็น offer จากมหาวิทยาลัย แล้ว offer นั้นอ่ะจะต้องได้ scholarship ได้ทุนพ่วงท้ายมาด้วยถ้าไม่ได้พ่วงท้ายคุณจะต้องไป รับการ sponsorship จากรัฐบาลไทยหรือไม่ก็เอกชนแต่โชคดีคือตอนนั้นอ่ะคือได้คือสมัครคือตอนนั้นไม่มีคนแข่งขันสูงเท่าไหร่ก็เลยสมัครที่กริฟฟิธที่ควีนสแลนด์นี่แหละแล้วก็เลยได้ทุนจากมหาวิทยาลัยมาก็เลยได้มาที่นี่แล้วรู้จักอาจารย์คนนี้ อาจารย์คนแรกนะให้ตั้งชื่อว่าอาจารย์คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วกันคนที่สามก็คือคนปัจจุบันที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อือฮึอ่ะ
เอาเอาทุกคนทุกคนก็มีความสุขแต่ว่าคนแรกอ่ะเกิดเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ว่านี้ก็คืออยู่ได้ประมาณสักสี่เดือนประมาณนี้ ที่รู้กับอาจารย์คนแรกก็คือว่าไอ้ตอนนั้นอ่ะเกินซะยาวก็คือตอนนั้นที่อยู่กรมวิทย์คือตอนนั้นอ่ะคือวิดีโอคอล คือสมัครผ่าน สมัครผ่านกิฟฟิตแหละแล้วก็วิดีโอคอลกับอาจารย์คนนี้ จำได้ว่าอาจารย์น่ะเป็นคน คือ ethnicity นะเป็นสัญชาติอ่ะเป็นเชื้อเชื้อชาติสันเป็นเชื้อชาติปะเขาเรียกว่าเชื้อชาติอ่ะเชื้อชาติแบบเอเชียใต้แต่ว่าเขาเป็นชาวออสซี่ที่นี่
หรอ อืม
อืมคือเราก็ไม่รู้จักเขาแบบ เอ่อส่วนตัวแบบเบื้องลึกเบื้องหลังอะไร
อืมแล้วเขามีการสัมภาษณ์ด้วยไหม
ในในใจอะไรเนี่ย ใช่ใช่ใช่สัมภาษณ์คือตอนนั้นสัมภาษณ์เกี่ยวกับหัวข้อหัวข้อตอนแรกเลยนะที่ใช้ในการยื่นวีซ่าแล้วก็มาที่ออสเตรเลียนะตอนนั้นเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับแบบ ไข้หวัดใหญ่ตอนนั้นแบบตั้งใจมากว่าเราจะต้องมาทำ หาวัคซีนป้องกันไข้พัฒนาวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เพื่อไปพัฒนาประเทศชาติอะไรประมาณนี้
อืม
ด้วยความฝันอันยิ่งใหญ่แต่ถูกล่มก่อนไปในสามเดือน
อืม
สี่เดือน
แล้วยังไงต่อจ๊ะกับอาจารย์คนแรก
อาจารย์คนแรกกดดันโอ้กดดันแบบสุดๆเลยก็คือว่า
เพราะเขาต้องการอะไรเพราะเขาต้องการ
ต้องการให้เรา publish ไงต้องการให้เราแบบตีพิมพ์ในวารสาร Nature ซึ่งรู้ไหมว่าวารสาร Nature มันเป็นวารสาร อารมณ์แบบอันดับหนึ่งของโลกเลยนะในสายวิทย์อะที่จะต้องที่จะต้องตีพิมพ์ให้ได้แล้วอาจารย์บอกว่าประมาณปีสอง
ตีพิมพ์ไม่ได้
คือเรียนเรียนที่ออสเตรเลียมันใช้เวลาประมาณสามปีครึ่ง ตาถ้าตามถ้าตาม contract สัญญาทุนนะประมาณสามปีครึ่งจะ extend ต่อสัญญาก็ได้แล้วแต่แต่ละบุคคลไป แล้วแล้วเราก็เอ่อถูก expect จากอาจารย์ถูกคาดหวังกับอาจารย์เนาะว่าจะต้องตีพิมพ์ใน Nature ให้ได้ ต้องให้ได้ไม่งั้นอาจารย์ไม่ปลื้มก็เลย อันนั้นอ่ะคือคือกดดันแรกกดดันที่สองก็คือว่าจะต้องมาที่มหาวิทยาลัยเนี่ย ต้องต้อง present เอ่อที่ university เนี่ยที่ที่ออฟฟิศเนี่ย nine to five every single day เลยก็คือว่าต้องอยู่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกทุกวันมันเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเว้ยก็คือว่า ตอนนั้นน่ะต้องไปหา ต้องไปหาแฟน ต้องไปหาแฟนก็คือแฟนไม่สบายแล้วพอเสร็จแล้วอาจารย์ตามหาพออาจารย์ตามหาไม่เจอเรารู้ไหมอาจารย์ทำอะไร
ส่งอีเมลมาหาเหรอ
เออส่งอีเมลมาหาไล่ยาวแบบโอ้โห แปดบรรทัดที่ที่แบบมาตรฐานคนไทยอ่านนี่คือแบบ ต้องแบบมากกว่าแปดบรรทัดอ่ะบอกเลยว่ามากกว่าแปดบรรทัดหลายเท่ามากเป็นแบบ หลาย paragraph มากบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ appropriate ไม่เหมาะสมนะของการเรียนปอเอกเอออันนั้นน่ะก็อีกกดดันหนึ่งเหมือนกันกดดันแรกอะตีพิมพ์อะในวารสารอันดับต้นอันดับ top ของโลกไม่พอคือนี่ก็คิดนะเอ้าถ้านี่จะให้ไปตีพิมพ์ใน Nature นี่ไปเรียนที่ออกฟอร์ดไปเรียนฮาร์วาร์ดไม่ดีกว่าหรอมหาลัยระดับต้นๆทำไมต้องมาที่กริฟฟิธถูกปะแต่ก็ไม่เป็นไรเราอาจารย์ก็ก็กดดันก็เพื่อให้เราแบบ improve ให้พัฒนานั่นแหละก็เข้าใจแกอยู่อันนั้นกดดันแรกกดดันที่สองก็คือ ไอ้ที่บอกว่า จะต้อง จะต้องจะต้องอยู่ที่มหาวิทยาลัยอ่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกทุกวัน แล้วรู้ไหมกดดันที่สามคืออะไร
ไม่รู้ครับ
present ต้อง present กับอาจารย์ต้องทำถ้าสมมติถ้าสมมติใครรู้เนาะว่าการที่จะทำ present แต่ละตัว PowerPoint แต่ละตัวมันใช้เวลาอย่างนานมากเลยนานนะที่ก็คือประมาณแบบ สองสามวันอะ แต่ความกดดันสุดๆก็คือว่าจะต้อง present ให้อาจารย์เนี่ยคนเนี่ยคนแรกฟังอะทุกทุกวันแล้วทุกๆวันเนี่ย จะทำสมองกลวงไม่ได้นะจะต้องมี <laughs> จะต้องมีแบบเขาเรียกอะไรนะจะต้องมีองค์ความรู้ foundation อะ แบบเต็มเต็มอ่ะแล้วถ้าสมมุติแบบ จำสูตรเคมีอะไรผิดเจอด่าเจอ feedback กลับมาด้วยบอกเลยแล้วเจอ feed ทุกๆครั้งที่ไปห้องประชุมอ่ะจำได้ว่าอาจารย์เนี่ยจะให้ feedback กลับมา feedback feedback เนี่ยก็คือว่า ไม่ดีมากกว่าดีด้วยซ้ำก็เลยเออเครียดจำได้ว่าช่วงประมาณ สามสี่ เดือนแรกเนี่ยไป ไปหาจิตแพทย์เลยนะ ไปหาจิตแพทย์เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ แล้วก็อันนั้นก็คือ อีกอีกความกดดันหนึ่งเหรอความกดดันหนึ่งก็คือแบบ เจอเพื่อนอ่ะเพื่อนคือเราต้อง settle in อ่ะเข้าใจไหม คือเราต้องต้อง settle in settle in ก็คืออารมณ์แบบปรับตัวเข้าหาเพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ถูกปะ แล้วเราจะมีปัญหาเรื่องเรื่องนี้ด้วยความที่แบบเขาอ่ะเป็นคนต่างชาติแล้วภาษาเราไม่ได้แบบ fluent แบบขนาดนั้น แล้วก็แบบ อารมณ์แบบ ส่วนมากที่เจอที่เจอนะก็คือแบบเขาไม่เขาไม่เขาไม่เป็นมิตรกับเราอะ ก็เลยแบบ เราก็คิดนะว่าเอ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เออมันหลายอย่างเคยคุยเปิดอกคุยกับอาจารย์อะประมาณสองครั้งเว้ยแต่ก็ไม่ได้ผล ก็คุยเลยคุยเปิดอกคุยกันเลย open mind เลยว่าอันไหนที่เราชอบอันไหนที่เราไม่ชอบอันไหนที่อาจารย์ชอบอันไหนที่อาจารย์ไม่ชอบหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างเนี้ยเปิดอกคุยกันแต่ก็ไม่เป็นผล เออแล้วก็ มันหลายกดดันนะอย่างเช่นไอ้กดดันล่าสุด จำได้ว่าก่อนที่จะบินกลับไทยอ่ะคือตอนนั้นอ่ะคือแม่เสีย
แล้วเป็นเหตุการณ์ที่
เออประมาณเดือนคือเรามาประมาณตุลาสองพันยี่สิบเอ็ดถูกปะ ประมาณเออประมาณตุลาสองพันยี่สิบสองตุลาพฤศจิกาธันวามกราอันเนี้ยเป็นช่วงกดดันพอกุมภาปุ๊บ แม่เสียก็ต้องบินแม่คือแม่ของเราเสียถูกปะเราก็ต้องบินกลับไทยเพื่อไปงานศพแม่ แล้วพอกลับมาปุ๊บอาจารย์ก็ ประมาณเอออาจารย์ตามงานอาจารย์ตามงานอาจารย์คนแรกเนี่ยตามงานวันแรกเลยไม่ไม่ไม่มีอารมณ์ให้แบบ recover อารมณ์ตัวเองเลยนะ อาจารย์ตามงานเลยทำอันนั้นยังทำอันนี้ยังทำอันนั้นยังนี่ก็เลยตัดสินใจออกเลย <laughs> กับอาจารย์คนแรกมันมันกดดันมากถ้าสมมติถ้าสมมติไม่เกิดขึ้นกับใครไม่รู้หรอกคือเขาอาจจะคิดว่าเอ้าเขาก็ทำแบบนี้ก็ถูกเพื่อที่ให้ improve ตัวเองนี่ มันก็ถูกแต่คือ อาจารย์คนเนี้ยมีมีมีประวัติเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับ นักเรียนอีกบางส่วนคือตอนนี้เขาก็ไม่มีนักเรียนปอเอกเลยเราเคยถูกเคยถูกว่าเป็น his first student ด้วยซ้ำ แบบนักเรียนคนแรกนักเรียนปอเอกคนแรกของเขาแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีก็เขาก็ไม่ได้เอ่อนักเรียนปอเอกอีกเลยเพราะว่าก็ เขาทำแบบพฤติกรรมอารมณ์แบบคล้ายๆกัน เห็นบางคนเห็นเพื่อนบางคนก็บอกว่าเขาอารมณ์แบบ racist ด้วยนะ racist แบบภาษาไทยคืออะไรอะ racist racist แบบอารมณ์แบบเหยียดเออเหยียดเหยียดเหยียดเชื้อชาติเหยียดอะไรเงี้ยเออมันหลายอย่างมันไม่ใช่แค่ประมาณ สามสี่ อย่างที่บอกไปอารมณ์แบบว่าเอาเป็นว่าเราไม่โอเคกับอาจารย์คนนี้
อืม
คือเรื่องนามเขาเรียกอะไรเรื่องลือนาม ประวัติแกก็โชกโชนเหมือนกันอืม นั่นแหละแต่ก็ได้เป็นการเรียนรู้นะก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างกับแก
อืมแล้ว
อืม
แล้วทำยังไงถึงตัดสินใจลาออกจากอาจารย์คนแรก
ก็หลังจากที่มาจากงานศพแม่ใช่ไหมหลังจากที่บินจากที่ไทยมาที่ออสเสร็จงานศพแม่ปุ๊บ แล้วอาจารย์ตามงานแล้วอาจารย์ทำหน้าแบบ คืออาจารย์คนเนี้ยชอบทำหน้าแบบไม่พอใจทำหน้าแบบเอ่อหน้าบูดหน้าไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยิ้มอ่ะทำหน้าใส่แล้วก็แบบว่าเราอะไรเนี้ยนี่ก็เลยแบบ <laughs> ออกดีกว่า ก็เลยแบบไปหาไปหาโปรเจกต์ใหม่อาจารย์ที่ปรึกษาคนใหม่ดีกว่า แล้วตอนนั้นก็คือ ตอนนั้นก็คิดนะว่าจะหยุดเรียนปอเอกแต่ว่าเรามาไกลขนาดนี้แล้วอะแล้วเราเรามีแฟนมาด้วยก็เลยคิดว่า อืมจะหยุดไม่ได้ก็เลย move on ต่อไปไปหาอาจารย์คนอื่นแล้วก็ในระหว่างนั้นก็ไปหาอาจารย์ เอ่ออีกคนนึง คือเปลี่ยนเปลี่ยน scope ไปเลยอะเปลี่ยน topic ไปเลยจากเรื่องเกี่ยวกับวัคซีน ที่เกี่ยวกับเชื้อเอ่อไข้หวัดใหญ่ถูกปะก็เปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการทำยาโมเลกุล
เพราะเพราะอะไรถึงเปลี่ยนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาโปรเจกต์กับอาจารย์คนแรกมาทำกับอาจารย์คนที่สองได้ใช่ไหม
ต่างๆโอ้แน่นอน แน่นอนเขาไม่ให้
เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของของแต่ละอาจารย์ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่เขาไม่ให้เขาไม่ให้อาจารย์คนแรกไม่ให้เอาโปรเจกต์เอ่อ
ทั้งทั้งที่
มาทำต่อเพราะมันเป็นเป็นโปรเจกต์ของเขาไม่ใช่เราเอาโปรเจกต์มาจากไทยถ้าสมมติใครได้ทุนกพหรือได้ทุนจากรัฐบาลไทยเอกชนไทยอะไรประมาณเนี้ยเราสามารถถือโปรเจกต์นั้นอ่ะแล้วก็มาทำต่อเป็นโปรเจกต์ของเราเป็น
ทั้งทั้งที่
continue ต่อต่อเนื่องได้แต่เราไม่สามารถทำได้ไงเพราะว่าเราได้ทุนจากที่นี่เป็นของอาจารย์คนแรกแต่อาจารย์คนแรกอ่ะเราเกิดเรื่องประมาณ สามสี่ เดือนเราก็เลยแบบตัดสินใจ move ไปหาอาจารย์คนที่สอง
คือมันกดดันมากเลยใช่ไหมกับอาจารย์คนแรก
โอ้คิดว่าคิดดูดิจากไม่เคยไปหาจิตแพทย์ต้องไปหาจิตแพทย์อะ
อืม
หลายครั้งด้วย
แล้ว แล้วหลังจากนั้นถึงทำยังไงคะที่แบบได้อาจารย์คนที่สองได้รู้จักกับอาจารย์คนที่สอง
<laughs> แน่นอนก็คือย้ายจากเอ่อ
อาจารย์คนแรก
คนแรกคนแรกอะอยู่ที่สถาบันไกลโคมิกส์
อืม
ก็คือย้ายจากไกลโคมิกส์ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ก็ไป search ดูได้ แล้วกันก็คือย้ายจากไกลโคมิกมาอยู่ที่เอ่อ pharmacy School of Pharmacy ก็คือเป็นแบบเภสัชอะไรพวกนี้แหละผลิตยาอะไรพวกนี้
อืม
ตอนแรกก็ไปหา convener เลย convener ก็คือแบบอารมณ์แบบที่ที่ไทยมันคือแบบ เอ่ออธิบายไม่ถูกอะแบบอาจารย์ที่เขาดูแลนิสิตนะกิจการนิสิตเหรอของภาควิชานั้นเอ้ยของ school ของภาคของภาคคณะนั้นๆน่ะเออเขาเรียกประมาณนั้น
ของคณะ
convener ก็คือไปถาม convener เลยของเภสัชเลยนะบอกว่ามีอาจารย์ top ห้าเลือกช่วยเลือกอาจารย์ top ห้าให้หน่อยพอดีเราเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับอาจารย์คนแรกช่วยเลือกอาจารย์ top ห้าให้หน่อยว่า top ห้านั้นนะมีอาจารย์คนไหนที่โอเคบ้างที่ เด็กชื่นชอบอะไรประมาณนี้แล้วอีกอย่างหนึงก็คือถามเพื่อนคนหนึ่งที่เขาอยู่ ที่เขาเป็นนักเรียนปอโทที่นั่นเขาก็แนะนำมาว่าเออไปหาอาจารย์คนนี้สิอาจารย์คนนี้สิที่ที่ School of Pharmacy and Medical Science ก็เลยได้มารู้จักกับอาจารย์คนที่สอง แต่เปลี่ยน topic นะไม่ใช่ topic แรกแล้วเปลี่ยนจากการทำวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อืม เป็น
เป็นเกี่ยวกับแบบการทำแบบ small molecule small molecule อารมณ์แบบ ยาขนาดเล็กๆยาขนาดเล็กๆที่เอ่อเอาไว้ใช้ รักษาพวกโรค stroke พวก พวกโรค stroke พวกอะไรพวกเป็นคนที่เป็น stroke อ่ะ
อืม
อืมคนที่เป็น stroke อะไรเงี้ย ก็คือจะใช้ เอส ไอ เรียกว่า siRNA siRNA ก็คือแบบอารมณ์แบบ small molecule นะเป็นโมเลกุลเล็กๆที่เอาไปใช้ในการ เอ่อ รักษาโรคเกี่ยวกับพวกนี้อืมก็น่าสนใจดีเพราะว่าที่ไทยเพราะว่าที่ไทยอ่ะคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยมีน้อยนะ
คนเป็นสโตรก อืม
มีน้อยก็เลยคิดว่าโอเคมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่ามัน แล้วอาจารย์คนเนี้ยเป็นอาจารย์คนที่สองนะเป็นแบบ top โลกเลยนะ
อืม
ที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่อง siRNA
อืม
เออชื่อเอ่อ อาจารย์เควิน อืม
อืม
แต่ อาจารย์คนนี้ดีมากดีสุดๆเขาเป็นคนอเมริกัน
อืม
แต่ประเด็นคือ
ทำไมอีกคะ เกิดอะไรขึ้นอีก
เขา ย้ายอันนี้ไม่ใช่จากเราละไม่ได้เกิดขึ้นกับกับเราหรือกับอาจารย์ละ
คือตอนแรกเราเรา happy อยู่แล้วเราโอเคอยู่แล้ว
อาจารย์คนที่สองคือ
คือโอเค
โอเคมาก
เริ่มทำโปรเจกต์ด้วยกันเริ่ม
ใช่ อาจารย์สอนเราจนเราสามารถดีไซน์ไอ้ small molecule นั้นอะได้ด้วยตัวเองด้วยนะ
ได้ อือหือ
โดยใช้ โดยใช้เครื่องมือที่อาจารย์ให้มา
อืม
เออโคตรโคตรโคตรประทับใจเลยว่าเออเราเป็นแบบ อารมณ์แบบคนแรกๆอะที่อาจารย์ชื่นชมเลยนะ
อืม
เราก็เอ้ยฝีมือไม่ธรรมดาอะไรประมาณนี้
อืมอันนี้หลงตัวเองแล้วปะ
<laughs> เออนั่นแหละแล้วก็ ประเด็นคือทำไมถึงย้ายใช่ไหมก็เพราะว่า
เกิดอะไรขึ้นทำไม
จริงๆอ่ะเดี๋ยวเล่าอย่างนี้ก่อนอาจารย์พอย้ายจากอาจารย์คนแรกไปคนที่สองคนที่สามใช่ไหมจริงๆอ่ะเราอ่ะอยากได้อยากอยู่กับอาจารย์คนที่สาม เพราะว่าอาจารย์คนที่สามอ่ะ เขา แบบ top แบบ top one เลยนะคือเพื่อนของของคณะเนี่ยคือเขาเป็นอาจารย์ที่แบบสุดยอดเหมือนแบบพ่อพระมากเลย
อืม
เออเขาเขาใจดีแบบสุดๆใจดีแล้วก็ฟรีสไตล์อ่ะอยากทำอะไรก็ทำแต่อยู่ในความควบคุมของเขาไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำแบบ
อืม
ไม่รู้เรื่องนะ
อ่ะแล้วทำไมแล้วทำไมถึงตอนแรก
ทำไมถึงได้คนที่สองถูกปะ
ใช่ทำไมถึงได้คนที่สองทำไมไม่เลือกคนที่สามเลยล่ะในเมื่อเราเล็งอยู่แล้ว
เพราะว่า เพราะว่า จริงๆไปหาคนที่สามแล้ว <laughs> แล้วคนที่สามเขาไม่รับ
อื
เขาบอกว่า
ม
I'm sorry I didn't take any students at all
อื ม
so um ก็คือเขาไม่รับนักเรียนเพิ่มแล้วเขาจะเกษียณแล้วเขาจะ
อืมอืม
retire get retire แล้ว
อืม
เขาก็เลยแต่เขาเป็นเพื่อนกับกับอาจารย์คนที่สอง
อ่าฮะ
เขาก็เลยแนะนำอาจารย์คนที่สองมา
อืม
ก็เลยโชคดีโอเคได้อยู่กับอาจารย์ที่คนที่สอง
อืม
อาจารย์คนที่สองก็ดีนะดีจริงๆดีสุดๆบอกเลยว่าดีสุดๆคืองานอยู่กับแกประมาณหกเดือนมั้ง
คือไง ก็ประสบความสำเร็จ
งาน progress มาก progress คือแบบก้าวหน้ามากประสบความสำเร็จมาก
อืม
แต่ประเด็นน่ะคือแกย้ายไปอยู่ที่ คิว ยู ที คิว ยู ที ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่อยู่ในรัฐควีนแลนด์นี่แหละ แต่อยู่แถวแถวบริสเบน
อือหือ
ไอเราอะอยู่แถวแบบ
โอ้โห
โกลด์โคสต์ก็คือทางตอนใต้หน่อย คือเขาอะย้ายอาจารย์คนที่สองอะย้ายไปอยู่ คิว ยู ที จริงๆเขาก็บอกว่าให้เราไปด้วย แต่เผอิญเราอะได้ทุนของที่กริฟฟิธไม่ใช่ของ คิว ยู ที ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องยากที่จะย้ายไป
ย้ายตามแกไป
เออ ที่จะย้ายตามแกไป ก็เลยเสียใจไหมเสียใจ เพราะว่า โอ้โห ทำไมโชคต้องมาเจออะไรอีกแบบนี้อีกด้วยกำลังจะดีอยู่แล้ว แต่อาจารย์ก็หนีไป อืมแต่ว่าไม่ใช่แค่เฉพาะเรานะ
อืม
ทุกคนประมาณเออลูกศิษย์ลูกศิษย์แกประมาณสี่ห้าคนต้องไปหาอาจารย์ใหม่หมดเลย
คือลูกลูกศิษย์ทุกคนต้องหาอาจารย์ใหม่หมด ใช่ป่ะ อืม
อืม อันนี้ไม่ได้เกิดเกิดกับเรื่อง personality ละกับส่วนบุคคลละ เกิดกับที่ว่าด้วยความจำเป็นที่อาจารย์ต้องย้ายไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยอื่น ดังนั้นเราจะต้อง ไปหาอาจารย์ใหม่ ก็เลย จำได้ไหม keyword ก็คือว่าอาจารย์คนที่สองกับคนที่สามอะแกเป็น
เป็นเพื่อนกันอืม
friend กัน เป็นเพื่อนกัน แกก็เลยบอกว่าโอเค คนที่สามก็เลยบอกว่า โอเคได้โปรเจกต์ยัง มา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 ทำโปรเจกต์กับอาจารย์ไหมกับคนที่สามนี่ก็เลย เอ้าใครจะไม่ทำล่ะ
ในเมื่อเราอยากได้แล้ว
ก็เลยเพราะเราอยากได้อยากอยู่กับอาจารย์คนที่สามอยู่แล้ว ก็เลยเออตัดสินอาจารย์คนที่สามชื่ออาจารย์ไนเจล
อือหือ
ก็เลยตัดสินใจก็คือคนปัจจุบันนี่แหละที่อยู่อยู่แบบนานมาก
อืม
<laughs> ไม่ไม่ไม่ย้ายอีกแล้ว เพราะว่าจะจบแล้ว
อือหือแล้วอาจารย์
<laughs> ก็เลย
เขายังไงคะ
ก็เลยเอ่ออาจารย์ก็ก็ก็ไป discuss กันก็ไปถามกันว่าโอเคจะทำโปรเจกต์เรื่องอะไร ก็เลยโปรเจกต์ปัจจุบันจึงมาเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับ ก็เอา small molecule จำ keyword small molecule ได้ไหมคืนนี้ไม่อยากเสียเวลาอีกละ ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ก็คือเอา foundation ก็คือพื้นฐานที่ได้จากอาจารย์คนที่สองอาจารย์คนที่สองก็เกี่ยวข้องกับ small molecule ก็เลยเอา small molecule ไอ้ที่ว่าที่เราจะดีไซน์เนี่ยไปดีไซน์ใหม่ในโปรเจกต์ที่สามโปรเจกต์ที่สามก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับ small molecule เหมือนกัน แต่รักษาโรคมะเร็ง เป็นความบังเอิญมากเลยเพราะว่าตอนที่แม่เสียตอนจำได้ไหมเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างการเปลี่ยนโปรเจกต์ตอนนั้นก็คาดไว้แล้วแหละว่าเอ้ยเราอยากหาทำแบบโปรเจกต์ที่มันเกี่ยวกับมะเร็ง
อืม
ก็เลย it's meant to be เขาเข้าใจคำนี้ไหมมันคือแบบ it is what it is like a โชคชะตาอะไรประมาณเนี้ย ก็คือทำให้เราได้มาเจอกับอาจารย์คนที่สามในที่สุด ก็เลยได้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ small molecule ของ ก็คือเอา foundation ของของโปรเจกต์ที่สอง ไปรักษามะเร็ง มะเร็งที่ว่ามันเป็น อ่า rare skin cancer นะ ไม่ใช่มะเร็งทั่วไป เป็น skin cancer เป็นแบบมะเร็งผิวหนัง ซึ่งไอ้มะเร็งผิวหนังเนี่ยเป็น มะเร็งผิวหนังพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีไวรัสเนี่ยเข้าไป เข้าไปอาศัย พอเข้าไปอาศัยเนี่ย แต่มันไม่ใช่โรคติดต่อนะ มันเข้าไปอาศัยใน ในในในมะเร็งเนี่ยก่อให้เกิดมะเร็ง ชื่อ Merkel cell polyoma virus ไอ้เจ้าไวรัสตัวเนี้ยมันก่อให้เกิด Merkel cell carcinoma อันนี้ก็เป็น rare skin cancer ตัวหนึ่ง คือทุกคนอาจจะรู้จักเกี่ยวกับเมลาโนมาอะไรแบบนี้ถูกปะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบใครติดตายใครติดตาย เราก็เลยใครติดไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยโอกาสรอดอะต่ำมาก เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นโปรเจกต์อะไรน่าสนใจไหมคำตอบก็คือน่าสนใจ แต่รู้ไหมว่า fun fact ก็คือ fun fact ข้อหนึ่งของไอ้โปรเจกต์นี้ก็คือว่าโปรเจกต์เนี่ยอาจารย์อะไปจริงๆมันมันควรที่จะเป็นของเรียนแพทย์คนใหม่ที่จะเข้ามาอยู่กับอาจารย์
เอาแล้วคุณคุณไปทำยังไงถึงได้มาคุณไปแย่งเขามาเหรอคะ
นักเรียนผู้หญิงคนใหม่ เพราะว่ามัน urgent ไงมันฉุกเฉินเพราะตอนนั้นเราต้องรีบหาอาจารย์คนใหม่แล้ว
อ๋อ อ้าวแล้วหลังจากนั้น
แล้วอาจารย์ก็เลยให้โปรเจกต์นี้โดยการที่อาจารย์อ่ะใช้คำว่าขโมยก็ไม่ถูกก็ไปไปยืมแล้วกัน เออมันก็เหมือนขโมยแหละไปก็ไปไปเอาโปรเจกต์ของเอ่อนักเรียนแพทย์คนเนี้ยคือจริงๆอาจารย์ก็จะให้นักเรียนแพทย์คนนี้แหละแต่ว่าเอ่ออาจารย์บอกอาจารย์บอกนักเรียนแพทย์คนปอเอกคนใหม่เนี่ยบอกว่าเอาไอ้เนี่ยเอาโปรเจกต์ของของนักเรียนแพทย์คนเนี้ยให้ไตรรงค์แล้วนะให้ไตรรงค์แล้วนะ
อืม
เออประมาณนั้นเพราะมัน urgent ไงมันฉุกเฉินก็เลยจำเป็นต้องต้องเอาโปรเจกต์นี้ต้องหกโปรเจกต์นี้อืม
อ่าแล้วแล้วนักเรียนคนใหม่เขา
เขาทำเกี่ยวกับ
เขาได้อะไรคะ
เขาทำเกี่ยวกับเอ่อมะเร็งปากมดลูก
อื
เออแต่ว่าเขาจะใช้เป็นแบบ
ม
CRISPR แคส ไนน์
อืม
เป็นแบบ small molecule เหมือนกันเออเป็นแบบเทคนิคในการตัดต่อยีเอ่อตัดต่อ gene editing tool อ่ะเป็น
อืม
มันไม่เชิง gene editing tool เป็นแบบ knock out knock down genes เอาเป็นว่ามันมันจะ complicate มันจะซับซ้อนเกินไปเอาเป็นว่าเขาได้อีกตัวหนึ่งเป็นยารักษา
ก็แสดงว่าเราก็ไม่ได้ไปแย่งเขามาแต่ตอนแรกก็คือมันยังไม่มีใครทำ
เออคนใช้อย่างนั้นก็ได้
แต่เธอฉุกเฉินก่อนพอเธอฉุกเฉินก่อนแล้วก็อาจารย์ก็เลยให้เธอมาแล้วจะไปบอกว่าไปแย่งโปรเจกต์นี้มันก็ไม่ได้เพราะว่า
<laughs> เออ ใช่ <laughs> เออมันดูคำเป็นคำแรงเกิน
โปรเจกต์นี้มันรุนแรงมากเกี่ยวกับไม่ใช่สิคำคันว่าไปแย่งใช่
คำพูดรุนแรงเออไม่ใช่รุนแรงหรอกเอ้ยมันมันใช่แย่ง
ไปแย่งไปแย่งงานเข้ามาไปแย่งโปรเจกต์เข้ามาเนี่ยคือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็คือเป็นการที่แบบ
ไม่ไม่ไม่ใช่แย่ง ผิด ethic เลยนะ
ผิด ใช่ผิดลิ
ผิดวินัยผิดวินัยกรรมผิด
ใช่ผิดลิขสิทธิ์ผิดอะไรทุกอย่างเลย
เออเออ
มันไม่ได้
ไม่ได้แย่งก็คืออาจารย์ก็คือ recommend
ก็คือ ให้มาก่อนแล้วอีกคนนึ่งเขาก็มีโปรเจกต์ของเขาอยู่แล้วเขา
ใช ใช่ใช่เขามีโปรเจกต์ของเขาอยู่แล้วเขามีสอง choice
เขาแค่จะเลือกว่าสำหรับคนเนี้ยจะให้โปรเจกต์ใครอีกคนนึงจะให้โปรเจกต์อะไรแค่นี้หรือเปล่า
อืม ใช่ เราก็เลยได้โปรเจกต์นี้สุดท้ายก็คือ happy ending เพราะว่าเอ่อได้ <laughs> ได้อยู่กับอาจารย์คนนี้จน present จบแล้วเหลือจะทำเล่มแล้วก็เชื่อไหมว่าจำได้ไหมเหตุการณ์ตอนแรกก็คืออาจารย์คนที่หนึ่งจะให้ตีพิมพ์ในวารสารอันดับหนึ่งของโลก
อือฮึ
รู้ไหมตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ยังไงคะ
อาจารย์คนที่สามเนี่ยเราได้ตีพิมพ์ ทั้งหมดแล้วตอนนี้อยู่ในมือเนี่ยที่ตีพิมพ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยสามฉบับ
อืมแล้วที่ยังไม่ตีพิมพ์เหรอคะ
ยังไม่ตีพิมพ์อีกสอง
ที่กำลังรอ
สองบวกหนึ่ง
สองบวกหนึ่งยังไง
คาดว่าคาดว่าถ้าจบ คาดว่าจะได้หกฉบับ
อืมในเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
อืม
คาดว่าก่อนจบแล้วกันก่อนจบ
โอเค
เออเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ เอ่อเดี๋ยวขอเล่าขอขอมาวันนี้หนึ่ง ไอ เอ่อเอ่อ paper เนาะเขาจะเรียก paper paper คืองานวิจัย งานวิจัยสามฉบับอะที่ทำกับอาจารย์คนล่าสุดอะคนที่สามอะ paper อันหนึ่งอะรู้ป่ะว่าติดอันดับ คือทั้งสามอะก็ติดอันดับ rank ของโลกแหละ แต่ว่าอันดับหนึ่งอะคือแบบภูมิใจมากเพราะว่า impact factor อะถ้าใครถ้าใคร อยู่ในสายงานเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์จะรู้หรือการตีพิมพ์วารสารเนาะจะรู้ว่าเกี่ยวข้องกับ impact factor อันนี้จะเป็น keyword หนึ่งรู้ไหมว่าวารสารไอ้ที่ตีพิมพ์ที่ impact factor มากสุดเกือบสิบเลยนะ ซึ่งถือว่าสูงสูงสูงมากแบบภูมิใจมาก นั่นแหละ แล้วก็ได้ทำ meta analysis ด้วยตัวเองเลยเนี่ยเป็นแบบ research ที่แบบโอเคมากๆโคตรภูมิใจเลยกับอาจารย์คนนี้แล้วก็อาจารย์ใจดีใจดีใจดีสุดๆสุดๆบอกเลยมีแต่คนอยากอยากอยากเป็น student ของอาจารย์อ่ะ
แต่อาจารย์ก็ไม่รับเพิ่ม
อืม ไม่แล้วอาจารย์รับแต่ตอนนี้ที่เห็นนะอาจารย์รับแต่ local students domestic student มันจะมี domestic student ก็คือคนนักเรียนที่ออสซี่อ่ะ แล้วก็
อืม
international student ก็คืออาจารย์ไม่รับไม่ไม่ไม่เห็นรับ international student ละจะเป็นแบบ local student ประมาณอีกสองคนแล้วแกก็แกบอกว่าแกจะเกษียณแล้วแกก็ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วแต่แก ใจดีใจดีใจดีจนไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วว่าใจดี คิดดูดิแกพยายามผลักดันนักเรียนทุกคนอ่ะ เราก็เล่า พูดถึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดถึงก่อนก่อนจะจากก่อนจะจบเนาะจบคลิปนี้ขอพูดถึงเกี่ยวกับ paper คือเราภูมิใจเกี่ยวกับ การทำ paper การทำงานวิจัยของเราอย่างหนึ่งรู้ป่ะ ไอตอนแรกอะที่อยู่กรมวิทย์นะ ตอนแรกที่อยู่กับกรมวิทย์อะเราเกือบจะได้ตีพิมพ์ paper แต่เราก็ไม่ได้ตีพิมพ์ เพราะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอันนี้ขอไม่เล่าแล้วกัน แต่ว่าเราไม่ได้ตีพิมพ์ แล้วเราก็ เปลี่ยนพอมาอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยกับอาจารย์คนที่สามเนี่ยเราก็ได้ตีพิมพ์แล้วตีพิมพ์สามฉบับไปเลย <laughs> คือเออภูมิภูมิใจมากแล้วตีพิมพ์แบบ critical thinking มากสุดๆโอเคงั้นวันนี้ก็จบไปแล้วเป็นที่มาว่าทำไมถึงเปลี่ยนสามอาจารย์ อืมถามว่าสนุกไหมไม่สนุกเลย อ่ะก่อนสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย อ่าก่อนจะจากกันอ่ะมีคนเคยบอกว่า มีมีมีสองคำ คำคมไหมไม่รู้จะเรียกว่าคำคมดีไหมมีสองอย่างนะแง่คิดแล้วกันอันแรกเขาบอกว่าการเรียนปอเอกอะ เอ่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดคิดว่าการเรียนปอเอกคืออะไร
ไม่รู้ครับ
บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าสิ่งสิ่งที่สำคัญของการเรียนปอเอกก็คือว่าการเลือก supervisor supervisor ก็คืออาจารย์ที่ปรึกษา เนี่ยจากคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่า อย่างเราเปลี่ยน supervisor มาสามคนคนล่าสุดคือคนที่สุดยอดถูกปะ ดังนั้นอ่ะ มีคนเคยบอกว่าการเลือก supervisor เลือกให้ดีเพราะเขาจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตอยู่กับเราไปตลอดชีวิตมันหมายความว่าสมมุติเราจบใช่ไหมสมมุติเราจบเอ่อ graduate ไปจบปเอกไปปุ๊บ สมมุติเรามีปัญหา แน่นอน นอกจาก Chat จี พี ที เราไม่ค่อยได้พึ่งพาอยู่แล้วถ้าใครเรียนปเอกจะรู้เลยว่า Chat Chat จี พี ที บางส่วนมากจะโกหก เอ้ยจะโดนลิขสิทธิ์ผมวะเนี่ยเอาเป็นว่ามันบางทีมันก็มีส่วนส่วนถูกส่วนถูกแล้วก็ส่วนที่ไม่ไม่ถูกเสมอไปมันต้องใช้ critical thinking ของการเรียนปเอก ดังนั้นที่มาของคำว่า อาจารย์ที่ปรึกษาจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตอ่ะมันหมายความว่าสมมติเราเรียนจบไปเรามีปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย ร้อยละประมาณเก้าสิบอ่ะจะต้องกลับมาถามอาจารย์ที่ปรึกษา อืมแล้วอันที่สองอ่ะ เอ่อระหว่างการเรียนปเอกอ่ะมันมีคำคำหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า um, PhD life อ่ะ like a roller coaster เหมือนกับแบบ roller coaster อ่ะคือตอนแรกๆอ่ะอย่างอย่างอย่างทุกคนถ้าสมมติทุกคนฟังมาถึงตอนนี้นะทุกคนจะเห็นว่าอย่าง ชีวิตของเราของการเรียนปเอกอ่ะมันอารมณ์แบบ ดีใจเว้ยดีใจแบบประมาณว่าดีใจเราได้ปเอกเราได้มาเรียนออสเตรเลียละกราฟพุ่งเสร็จแล้ว drop พุ่ง drop ไปอย่างนี้เลยประมาณนี้เลย คือ PhD อ่ะมันไม่ใช่ สิ่งที่ smooth มันเหมือน roller coaster มัน ถ้ามัน smooth หรือมันราบเรียบนะให้คิดเสียว่า คุณกำลังทำอะไรผิดหรือเปล่าทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเพราะการเรียนปอเอกหรือการทำวิจัย มันไม่มีทางที่จะ smooth แน่นอนอันนั้นจะเป็นแง่คิดให้ทุกๆคนได้ฟัง แล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ Lexplain it แล้ว ถ้าสมมติใครอยากรู้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลย หรือครั้งหน้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรในออสเตรเลียแล้วกัน แต่สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนถ้าทุกคนชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สังคมของคุณ Is isn't a